คะเราหากระถางเก่าๆนะคะ แล้วก็เอาดินไว้ครึ่งกระถางแบบนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้เรามาดูบอนสีของเรานะคะ อันนี้ 17 วันผ่านไปแล้วนะคะ 17 วันผ่านไปแล้ว ดูนะคะจากต้นที่เขาใบเล็กใบเหลืองนะคะ ก้านเขาไม่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ไม่กัดสีนะคะ ไม่กัดสีอะไรเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะ ใบเขาสีสวยมากๆเลยนะคะ สีสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทุกใบนะคะ เริ่มกัดสีแล้วนะคะ เริ่มกัดสีแล้วค่ะ แล้วก็แทงหลอดมาเพิ่มเลยนะคะ แทงหลอดเพิ่มเยอะๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เพียงเราเข้าใจเขานะคะ เข้าใจธรรมชาติของเขานะคะ บอนสีเลี้ยงไม่ยากนะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจธรรมชาติของเขา ถ้าใครหลงรักบอนสี และอยากเลี้ยงไว้สักต้นหนึ่งหรือจากกระถางหนึ่งนะคะ ลองหาบอนสีนะคะ ใบสวยๆนะคะ อันนี้เป็นฮกหลงนะคะฮกมาดูนะคะ สวยสวยมากค่ะ เราดูแลแบบง่าย ๆเลยนะคะ เราตั้งเขาให้อยู่ในที่ที่เขาชอบนะคะ แล้วก็เราก็หาสิ่งที่เขาต้องการนะคะ อย่างเช่น วัสดุปลูกแล้วก็กระถางนะคะ กระถางต้องระบายน้ำที่ดีนะคะ กระถางต้องมีการระบายน้ำที่ดีนะคะ แล้วก็เราดูเรื่องช่วงแรกเราก็บำรุงเขาเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรนะคะ น้ำซาวข้าวเลยค่ะ น้ำซาวข้าวทุกเช้าได้เลยนะคะ เรารดน้ำซาวข้าวทุกเช้าได้เลยค่ะเขางามขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ จากคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆย้อนไปดูนะคะ ใบเขาเหลือง ใบเล็กนะคะ ก้านไม่โตนะคะ ไม่กัดสีอะไรเลยนะคะ เหมือนจะตายแล้วนะคะ เราก็เลยขุดหัวเขามาดูนะคะ แสดงว่าหัวเขาเนี่ยแข็งแรงนะคะ หัวเขาแข็งแรง เราก็เลยเอาเขามาย้ายลงกระถางใหม่นะคะ ตอนนี้สวยงามมากค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะและเรามีเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะบอกเพื่อนๆนะคะ ช่วงที่เราย้ายกระถางมาใหม่ ๆนะคะ เราใช้วิธีนี้นะคะเพื่อนๆเป็นความลับอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราทดลองแล้วได้ผลมากนะคะ เขาฟื้นตัวเร็วนะคะบอนสีเขาฟื้นตัวเร็วมากนะคะ เราใช้วิธีนี้นะคะเพื่อนเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่นะคะ เราใช้กระถางซ้อนกระถางสองใบแบบนี้นะคะ กระถางใบล่างเราใช้ดินนะคะ ใช้ดินเก่านะคะ แล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มๆเลยนะคะรดน้ำให้ชุ่มๆแล้วก็กระถางใบที่เราย้ายเขาลงมาในพื้นที่ตรงนี้นะคะ กระถางใหม่ เราเอาวางทับไว้ด้านบนนะคะ เพื่อที่อะไรคะเพื่อที่ให้การระบายน้ำและการอยู่ธรรมชาติของเขาก็คือ เขาสามารถเมื่อรากเขาแทงออกมาจากกระถางข้างบนเนี่ยเขาก็สามารถมาหาอาหารจากกระถางด้านล่างได้นะคะ ถ้าเราใช้แบบจานรองน้ำเขาก็จะเจอน้ำไม่เจอดินนะคะ เพราะฉะนั้นอาหารที่เขาจะเอาขึ้นไปเลี้ยงลำต้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็จะมีโอกาสได้น้อยมากนะคะ ดังนั้นเลยเราลองใช้วิธีนี้นะคะ เราลองใช้วิธีนี้แล้วได้ผลนะคะ เพื่อนๆลองทำได้เลยนะคะ นี่นะคะ เราใช้วิธีนี้นะคะ วิธีที่ทำยังไงให้เขาฟื้นตัวได้เร็วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เคล็ดลับง่าย ๆ แบบนี้นะคะ เราใช้กระถางนะคะ กระถางเก่านะคะ แล้วก็ใส่ดินไว้ประมาณครึ่งกระถางนะคะ ใส่ดินประมาณครึ่งกระถาง แล้วก็รดน้ำในกระถางนี้ให้ชุ่มๆเลยนะคะ แล้วเราก็เอากระถางนี้มาวางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เราทำแบบนี้นะคะ ถ้าเราหากระถางเก่าๆนะคะ แล้วก็เอาดินไว้ครึ่งกระถางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รดน้ำกระถางล่างนะคะ ให้ชุ่มเลยนะคะ ให้ชุ่มแบบนี้นะคะ ให้ชุ่มๆน้ำแบบนี้เลยนะคะ ให้ชุ่มๆน้ำเพราะว่าดินที่อยู่ในกระถางเก่าอันนี้นะคะเขาก็จะกักเก็บน้ำช่วยบอนสีของเราได้อีกหนึ่งทางนะคะทำให้เขาฟื้นตัวเร็วนะคะ เทคนิคในการทำให้บอนสีของเราฟื้นตัวเร็วนะคะ เราใช้วิธีนี้ด้วยอีกหนึ่งวิธีนะคะ เราทดลองมาแล้วนะคะ ได้ผลนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่ารากของบอนสี รากของบอนสีเขาก็จะออกมาหาอาหารนอกกระถางแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หาอาหารนอกกระถางแบบนี้พอเขามาเจอดินนะคะเขาก็จะชอบนะคะ แต่ถ้าเราใช้จานรองนะคะ ถ้าเราใช้จานรองกระถาง เราก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าเป็นการกักเก็บน้ำแต่วิธีนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่เราทดลองแล้วเขาฟื้นตัวได้เร็วมากนะคะ ฟื้นตัวได้เร็วมาก ก็เลยเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูนะคะว่า การทำให้บอนสีของเราฟื้นตัวได้เร็วขึ้นอีกหนึ่งวิธีก็คือ ถ้าเราไม่มีจานรองเราก็ใช้กระถางเก่าๆนะคะ แล้วก็ใช้ดินนะคะ ใช้ดินของเรานี่แหละค่ะ อยู่ด้านล่างกระถางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รดน้ำกระถางบนนะคะรดน้ำกระถางบน น้ำเขาก็จะลงไปอยู่ข้างล่างในดินข้างล่างแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็รดน้ำกระถางนี้ปกตินะคะ แต่ตอนเช้าๆถ้าเราหุงข้าว ใช้น้ำซาวข้าวเขาฟื้นตัวได้เร็วมากนะคะ แล้วเราก็จะได้ใบสวยๆใบสวยๆต้นอวบๆหัวแข็งแรง แล้วก็ทุกใบเริ่มกัดสีแล้วนะคะ ตอนนี้สวยงามมากๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะทำวิธีนี้ง่ายค่ะบอนสีเลี้ยงไม่ยากนะคะ ถ้าเรามีหัวเขาอยู่แล้ว เราสามารถใช้หัวเขานี่แหละค่ะ มาเปลี่ยนกระถางแล้วก็ใช้ดินที่เขาชอบนะคะ ก็คือให้มีการระบายน้ำที่ดี แล้วเราใช้กระถางอีกหนึ่งใบนะคะ ลองแบบนี้สะดวกเลยนะคะลองแบบนี้สะดวกเลยนะคะถ้าบ้านใครมีกระถางเก่าเยอะๆนะคะ ลองใช้ได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้ก็มีเทคนิคง่าย ๆนะคะเคล็ดลับง่าย ๆ ที่เราดูแลบอนสีแบบง่ายๆเลยแหละค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรนะคะทำแบบนี้เราก็จะได้บอนสีสวยๆใบงามๆแบบนี้นะคะ เหมือนที่เขาขายตามร้านเลยค่ะ ดูแลเขาอย่างนี้นะคะเขาก็จะใบสวยงามให้เราค่ะถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปแรกนะคะ ใบเล็กมาก ใบเล็ก ไม่มีสีใบเลยนะคะ แล้วก็ก้านก็ไม่โตนะคะ ก้านไม่สูงไม่มีสีใบนะคะ แล้วก็รากเขาเดินไม่ดีนะคะ พอเราเปลี่ยนเราย้ายที่แบบนี้นะคะ แล้วก็ดูแลเล็กน้อยแบบนี้ เราก็ได้บอนสีสวยๆเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ